ประมาณยี่สิบเจ็ดใช่ไหม
กล้องมันเลื่อนยาก
เดี๋ยวไม่ต้องจกไป
มันกระตุก
ไอเนี่ย
มันมาแล้ว
เนี่ยมันมาแล้วเนี่ยถุงดำอันเดียวมันยกถาดทองไปได้เหรอ
ทองยังหนักถาดก็หนัก
พลาสติกถุงดำ
อย่ากดนะบอกมืออย่ากดนะ
มันนึกว่าจะมีที่กด
ไม่อย่ากดโทรศัพท์เนี่ยบอกมือ
มันเห็นมันเห็นพี่พรกด
น้องน้องคนขายครับ อยู่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
คุยกับรองมาเล่าให้เราฟังไอ้น้องน้องน้องอยู่กันกี่คน
น้องน้องน้อง
เมื่อกี้ถุง
อ่ะเชิญ
อ่าเชิญมาเชิญมาคุยกับรองแป๊บนึงอันนี้เป็นถ้าเราพูดแบบครับ
น้ำเสียงโอเคคือพูดไทยพูดไทยไม่มีสำเนียงพูดภาษากลาง
เขาพูดช้ามากอะไม่ไม่ได้
ใจเย็นนะ
ไม่ได้ให้รีบอะไรเลยเพราะมันไม่มีใครมาเลยค่ะ เนี่ยตำรวจ
เงียบเลยไหม
ไม่มีใครเดินเลย
ใส่หมวกกันน็อกเห็นเห็นหมดไม่ไม่ไม่ตำหนิใส่หมวกกันน็อกเต็มใบ
น้องมีอะไรคนคุยกับผมแบบ
โอเคพอละมาให้รายละเอียด
ได้ทองมาประมาณร้อยเก้าสิบสามบาทร้อยเก้าสิบสามบาททองร้อยเก้าสิบสามบาท
หมวกหมวกกันน็อกสีแดง
เก็บเก็บเก็บทองเก็บเก็บทองเก็บทองเก็บทอง แล้วมีมีคนสกัดจับให้ไหมคะ?